กับช่วง Doctor Reel วันนี้ครับ มือ jigging ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ กับรอก Daiwa รุ่นใหม่นะครับ Saltiga สิบ Saltiga สิบห้า เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆ ช่างวิทย์แกะให้ดูข้างในครับ อ่ะมาถึงมุม Doctor Reel อีกครั้งกับช่างวิทย์
ครับ ครับผม
ช่างวิทย์วันนี้ Doctor Reel มีอะไรมานำเหนอ
ก็สืบเนื่องจากวันงาน
ทับมา
ที่ทัดมานะครับ เราได้ทาง Daiwa เองได้เปิดตัวรอกรุ่นใหม่ๆของปี สองพันสิบห้า
อืม
ครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่เลย เราก็อาจจะพอเห็นกันมาบ้าง
อันนี้คือรุ่นอะไรช่างวิทย์
ก็เป็น Saltiga ครับ เป็นรอก base casting นะครับ
รอกขวาง
ขวาง รอกขวางแล้วกันอ่ารอกขวาง
อืมรอกขวางเพราะว่าจะบอกว่าเป็นรอกเบสรอกอะไรเดี๋ยวนี้
มันไม่ใช่แบบมันไม่ได้รอกตีใช่ใช่
มันกำหนดยากแล้ว
อ่า เป็นรอกขวาง
รอกขวางซึ่ง
Saltiga ครับ
เหมาะสำหรับ
เกม jigging ครับ
โอ้โหเกมฮิตของ
ใช่ครับ
คนในบ้านเราในตอนนี้
ใช่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมาก
เอ่อตอนในงานทัฟมาตอนนั้นเนี่ยเราหยิบขึ้นมาโชว์
ครับใช่
ว่ามันมีสองไซส์
ใช่ครับ มีสองไซส์ แล้วก็มีสองอัตราทด
คือ สองไซส์และสองอัตราทด
ใช่
ก็คือสี่ตัวที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้
ใช่ครับผม
สองไซส์นี่คืออะไร
อ่า ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเบอร์ เบอร์เล็กแล้วกัน ผมเรียกว่าเบอร์เล็ก ก็คือเป็น
อืมอืม
Saltiga สิบ
ten
ครับ
ten ten ก็คือภาษาไทยเรียกว่า
หนึ่งศูนย์
อ่า Saltiga เบอร์สิบ
หรือสิบ เบอร์สิบนะครับง่ายๆสิบห้า
แล้วก็จะมี Saltiga สิบห้า
ใช่ครับ
ก็จะเป็นภาษาไทยก็เรียกเบอร์สิบห้า
เบอร์สิบห้า ใช่
แล้วก็ที่เราเห็นมันสี่ตัวนี้เพราะมันต่างอะไรกัน
ต่างกันก็คือที่เราเห็นกันชัดๆเลยนะครับ
อืม
อ่า spool ครับ ความจุสาย
อ่ามีเบอร์สิบห้า spool ลึก
ใช่ครับ แล้วก็เบอร์สิบเนี่ย spool ตื้นครับ
spool ตื้น แล้วไอ้ spool ตื้นสองตัวนี้ก็จะมีเบอร์สิบกับ สิบ เอช
ใช่ครับ มีมีทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
สิบ
จริงๆมีเป็น เป็น เอช แอล หรือว่าเป็นอะไรพวกนี้
อืม
คือแต่ตอนนี้คือ
แต่ตอนนี้ ซ้ายยังไม่เข้า
ซ้ายยังไม่เข้ามา เป็นเข้ามาขวาก่อน
เอาเอา สิบ เอช กับสิบหรือสิบห้ากับ สิบห้า เอช เนี่ย
ครับ
H นี่คืออะไร
H เนี่ยคือตัวเป็นอัตราทดก็คือรอบ High Speed นะครับ H เนี่ยคือ High ครับย่อมาจาก
อืม
High High Speed ก็คือ
เอาง่ายๆนะ
รอบเร็วเนี่ยแหละครับ
รอบจัด
อ่าเป็น High Gear เนี่ยนะครับ
อ่ะอย่างนั้นเมื่อพูดถึงอัตราทดดูอัตราทดครับอัตราทดของธรรมดาที่ไม่มี
ครับ
H เบอร์สิบและเบอร์สิบห้าอัตราทดเท่ากัน
ครับ อ่าใช่ครับ
เท่ากับ
อ่าเป็น ห้าจุดหนึ่ง ครับ
อัตราทด ห้าจุดหนึ่ง
อัตราทด ห้าจุดหนึ่ง
แต่พูดถึง jigging
อ่า
ไม่ได้ดูที่อัตราทดอย่างเดียว
ใช่ครับ
ดูอัตรากรอเก็บสาย
ใช่ครับ
ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยอัตรากรอเก็บสายเฉลี่ยอยู่ที่
อ่าแปดสิบเซนครับ
แปดสิบเซนติเมตรโอ้โหเยอะนะ
ใช่ครับตามสเปคที่เขาบอกในแปดสิบเซนนี้ก็ถือว่า
ไม่น้อยนะ
ก็เกือบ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 เมตรอ่ะอ่าครับ
เออ เอออีกอีกอีกยี่สิบเซนติเมตรก็เมตรหนึ่งอ่ะมันมันไม่น้อยอ่ะ
อ่าใช่ครับ ครับ
อ่าถ้าอย่างนี้พอมาที่อัตราสูงคือตัว H ต่อท้าย
ครับก็เป็น
รอบ speed รอบอัตราทดอยู่ที่
อ่าหกจุดสี่ครับ
หกจุดสี่ ต่อหนึ่ง
ครับ แล้วก็
อัตรากอเก็บสาย
อ่าร้อยเซนครับ เมตรหนึ่งครับ
เอาหนึ่งเมตรเต็ม
ใช่ครับหนึ่งเมตรเลย
น้ำหนักรอก
ตัวน้ำหนักรอกจะเท่ากันหมดนะฮะทั้งทั้งทั้งสองตัวเนี่ย น้ำหนักอยู่ที่สี่ร้อยห้ากรัม
อืม สี่ร้อยกับห้ากรัมก็สี่ขีด
ใช่ สี่ขีด
สำหรับรอก jigging สี่ขีดไม่เยอะ
ติดๆอืม ไม่เยอะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะสำหรับรอก jigging แล้ว
ใช่
ถือว่ากับเกมกับความแข็งแรงที่ได้
ครับ
สี่ขีดนี่เหมาะสม
ครับผม
นะ
แล้วก็ตัวลูกปืนที่เรามาดูตัว ball bearing แล้วกัน
อื ม
ball bearing ball bearing สำหรับสองตัวนี้มีเท่ากันหมดก็คือแปดบวกหนึ่ง
แปดบวกหนึ่ง
ครับแปดบวกหนึ่งก็คือ
แปดคืออะไรแปดคือลูกปืนหล่อลื่น
แปดก็คือใช่ลูกปืนหล่อลื่น
หนึ่งคือ
หนึ่งก็คือลูกปืน one way ครับลูกปืน anti เราเนี่ยนะครับ
ลูกปืนกันกลับ
ใช่ครับ
แล้วเห็นว่ามีลูกปืนพิเศษด้วย
พิเศษของในตัวแปดลูกปืนเนี่ยมันจะมีลูกปืนที่เป็น bearing magsealed
อืมแม็กซิลมาแล้ว
ใช่ครับใส่
แม็กซิลอยู่ใน ball bearing แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เอาไปไว้ตรงไหน
ก็จะอยู่ประคอง pinion นะครับ ตัว pinion เดี๋ยวเรามาดูอีกทีก็ได้ครับ
อืม เอางี้เดี๋ยวแกะเข้าไปแล้วชี้ให้ดูเพราะว่า
ใช่ ได้ครับเดี๋ยวมาดูอีกที
ball bearing แบบแม็กซิลเนี่ย มันมีข้อเงื่อนไขดูแลของมันอยู่
ใช่ อืม
เดี๋ยวไปแกะเข้าไปข้างในแล้วค่อยชี้กัน
อ่าแล้วเดี๋ยวเราเรามาดูกันครับว่ายังไง
อ่ะทีนี้ยิ่งไปกว่านั้น
ครับ
มันก็จะเป็นเรื่องของกำลังเบรกเหมาะสมสูงสุด
ใช่ถูกต้องครับผมกำลังเบรกสูงสุดนะครับสองตัวนี้ก็คือเท่ากันแต่ต่างที่ตัวรอก
อืม
ก็คือน้ำหนักของตัวธรรมดาละกันผมเรียกรอกธรรมดาเนี่ยน้ำหนัก
อืม
max drag อยู่ที่เก้ากิโล
โอ้ โห
ครับ
ไม่น้อยนะ
ครับผมส่วนที่เป็นตัวรอบเร็วเนี่ยรอบ
อืม
H เนี่ยนะครับจะอยู่ที่แปดกิโลครับ
อืม คืออย่างนี้ที่มันไม่เท่ากันเนี่ยเพราะอะไรที่มันไม่เท่ากันเนี่ยเพราะว่าอัตราทดที่แตกต่าง
อ่า ใช่
แรงที่ลงไปที่พีเนียน แตกต่างกัน
แตกต่างกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเมื่อเราเซตเบรกแข็งขึ้น
อือฮึ
แรงจากพีเนียนมันย้อนกลับเข้ามาหา
ใช่
main gear
เมนเกียร์ใช่แตกต่างกัน
มันจะต่างกันเพราะฉะนั้นรอบต่ำกำลังเบรกจะสูงขึ้น
ใช่ครับ สูงกว่าใช่ครับ
รอบสูงกำลังเบรกจะลดลง
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ว่าประสิทธิภาพเบรกแตกต่างกันเหมือนกัน
เหมือนกันใช่
แต่ว่าตัวอัตราทดต่างกันจึงได้กำลังเบรกแตกต่างกัน
ครับ ใช่ครับถูกต้อง
ทำความเข้าใจตรงนี้
อ่า
อ้าวทีนี้ เบอร์สิบเบอร์สิบห้าจุดที่แตกต่างคือ spool งั้น
จุสาย
ความจุสายก็จะแตกต่างกันละ
ใช่จุสายนี่แตกต่างกันแบบว่า
อืม
เยอะเยอะพอสมควรเลยครับ
ใช้ยังไง
อย่างสำหรับถ้าเป็นตัวเบอร์สิบละกันเบอร์สิบเนี่ยตัว
เบอร์สิบ
P ตามสเปคเลยนะครับคือ พีสองเนี่ยเบอร์สิบเนี่ยจริงๆก็คือจะได้อยู่สามร้อยเมตร
อืม อืม โอ้
อ่านะครับถ้าเป็น
แล้วในในในเขาระบุว่า พี อี สอง พี อี สองจุดห้า พี อี สาม ถ้าเป็น พี อี สาม ล่ะ
พี อี สามเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเมตรครับ
สองร้อย เมตร อันนี้ทำความเข้าใจเรื่องนี้เหมือนกัน มันไม่ได้ค่าของสาย พี อี แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่น
อ่ามันก็ใช่
ขนาด diameter ไม่เท่ากันอันนี้ค่าเฉลี่ย
ใช่ขึ้นกับ diameter เฉลี่ยอาจจะมากน้อยนิดหน่อยครับไม่มากเท่าไหร่ครับทีนี้เรามาดูตัวสิบห้าเนี่ยตัวสิบห้าก็คือถ้าเป็น
อืม พี อีสอง
สิบห้าเนี่ยพี สองเนี่ยอยู่ที่ห้าร้อยเมตร
<laughs> ครึ่งกิโล
ใช่เขาไว้เล่นน้ำลึกๆครับ
ปลา <laughs> มันดึงปูดออกไปเลย
อ่าใช่ครับถ้าเป็นพี
อืม
สามจะอยู่ที่สามร้อยเมตร
อ่ะ ก็อธิบายให้ฟังนิดหนึ่งว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะจังวิทย์มันเป็นประเทศเกาะ
อ่า ครับ
แล้วชายฝั่งเขาเนี่ยมันเป็นเกาะที่อยู่ท่ามกลางมหาสมุทร
ใช่
คือนั่งเรือออกไปแค่กิโลสองกิโล
น้ำแบบลึกมาก
คือมองเห็นชายฝั่งเนี่ยนะครับ น้ำก็สามร้อยเมตรแล้วนะ
โอ้โหใช่ใช่ใช่
คือนั่งเรือออกไปนิดเดียวน้ำมันก็เป็นน้ำมหาสมุทร เพราะฉะนั้นลึกมาก เพราะฉะนั้นรอกจึงต้องมีการจุสายเยอะ
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเป็นบ้านเรา
ครับ
เรามองภาพง่ายๆ
อืม
สำหรับผมเนี่ย พี อาร์ รอกเบอร์สิบ
เบอร์สิบ
อ่าวไทย
อ่าเอาไทย
แต่ถ้าสิบห้าล่ะ
เป็นอันดามันครับ
ดูง่ายๆ คืออ่าวไทยเนี่ยจุดตกปลาทั่วๆไปที่เราไปแม้กระทั่งไปหลักแก๊ส
หลักแก๊สเป็นทั้ง
กลางอ่าว
ใช่พวกนี้ก็อยู่
น้ำก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบไม่เกินประมาณร้อยหนึ่งสูงสุดเลย แต่ที่เฉลี่ยก็อยู่ที่เจ็ดสิบ
ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณก็คือที่ไปก็ลองอยู่ประมาณห้าหกสิบเจ็ดสิบไม่เกินนี่แหละครับ
อ่า ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบอร์สิบเพียงพอ
อ่า ครับ
คือน้ำลึกเท่าไหร่คูณสามไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อท้องช้างเผื่อสายขาดเผื่ออะไรทั้งนู้นทั้งนั้นเนี่ยคูณสามไว้ก่อน
ครับ ครับ
แต่ทีนี้พอไปทางอันดามัน
ใช่ อ่าถ้าเป็นทางอันดามันเนี่ยก็ต้องเป็นเบอร์สิบห้าเลยเพราะว่าเบอร์สิบห้าเนี่ยก็คือมันมีอันดามันเนี่ยมันมีตกได้หลากหลายก็คือตั้งแต่แนวน้ำเจ็ดสิบแปดสิบก็มี
อืม อืม
จนถึงน้ำร้อยกว่าไปทางชายล่องจนถึงระดับสองร้อยลึกไปเรื่อยๆครับอันนั้นคือ
ใช่ อยากตกเก๋าถ่านนี่น้ำสองร้อยนะ
ใช่ครับสองร้อยกว่าขึ้นไปถึงสามร้อยครับถ้าเข้าทาง
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสายเยอะไว้ก่อน
ครับ
อุ่นใจกว่า อ้าว ทีนี้มาดูรูปลักษณ์ภายนอก รูปลักษณ์ภายนอก
อืม
เบอร์สิบกับเบอร์สิบห้าเนี่ยมีความแตกต่างกันน้อยมาก
ใช่ผมดูแล้วว่า
อืม มีความแตกต่างกันน้อยมากก็คือจะมีอยู่แค่ความลึกของร่อง spool ซึ่งร่อง
ใช่
spool ลึกแน่นอนจุสายเยอะ ร่อง spool ตื้นจุสายน้อย
ครับ
แต่อันนึงที่ดูก็คือตัวมือหมุนช่างวิทย์
ใช่ครับมือหมุนตัวนี้
เขามีเขียนว่าระยะหมุนเนี่ย
อ่า
เเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า นี่คืออะไร
ใช่ครับเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า คือตอนเนี้ย standard เนี่ยครับ ก็คือเข้ามาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ก็คือรูนี้
คือคือ set set รูเจ็ดสิบห้า
ใช่ครับ ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยฮะ คือจะมีอีกรูนึงที่เห็นด้านนี้เห็นไหมฮะ อ่า ก็คือเอาไว้สำหรับนักตกปลาหลายๆท่าน
อ๋อ เราเราแบ่งใช้ยังไง
ก็คือบางคนเขาก็จะความถนัดแล้วกัน ผมว่าความถนัดในการในการ
อืม ใส่การสร้างใส่
จะ การสร้าง action
การสร้าง step jig
อ่า บางคนใช่ บางคนก็จะชอบยาว
โอ้ power handle อ๋ออันนี้ power
อ่า แต่อาจจะบางคนก็จะชอบแบบลักษณะสั้นๆ เพื่อจะ
อืม
หมุนซอยให้มันได้กำลังมากขึ้น
อืม
เขาก็เลยมีตัวเลือกให้
เจ็ดสิบห้ากับแปดสิบห้า
ใช่ครับ ใช่
ถ้าคุณชอบแบบ power handle ยาวคุณเลื่อนไปที่รูที่อยู่ด้านปลาย
ครับ ใช่
แต่ถ้าเกิดคุณถนัดกับการสร้าง step
ใช่
ง่ายๆคุณก็ใช้รูตรงนี้
ครับ ครับผม
ทีนี้เนี่ย
ครับ
ไอ้เจ้าตัวนี้มันมีปุ่มอะไร
อ่า ปุ่มตัวเนี้ยไม่ใช่ปุ่มเสียงนะครับ นักตกปลาหลายๆคนชอบถามว่าตัวนี้มีคลิกเสียงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่คลิกเสียงนะ
ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ
อืม
ไม่ใช่คลิกเสียง ตัวนี้จริงๆเป็นตัวคลิกไว้สำหรับล็อก spool ครับ
คำว่าล็อก spool เนี่ยหมายความว่าต่อแม้คุณจะเปิด free spool spool ก็ไม่ออก
ใช่ครับ คือล็อก ล็อกตายเลย
มันเป็นเป็นเหมือนขานกกระจอกที่ไปขัด spool เอาไว้
อ่าเป็นลักษณะเป็นหัวนกกระจอกหัว dog เนี่ยครับ ล็อกกับตัว ตัว spool เลย เพื่อไม่ให้ ไม่ให้ spool ไหลออกไป
แต่ว่ามันเป็น one way คือทิศทางเดียว
อ่ามันจะหมุนหมุนได้
ทิศทางหมุนเข้ากอได้แต่ออกไม่ทางไม่มีทางออก
อ่าใช่ใช่ ใช่ออกไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ ไม่เกี่ยว มันจะไม่เกี่ยวกับระบบแร็ก ไม่เกี่ยวละ ไม่เกี่ยวเลยจะตัด
เพื่อประโยชน์อะไร
อ่า เขาออกแบบตัวนี้มาเพื่อสำหรับเวลาติดหินครับ
อืม ไม่ใช่สู้ปลานะครับเพราะถ้าเกิดว่าปลาสวนตอนที่ที่ปลาสวนตอนที่สู้เบ็ดอยู่เนี่ย
ไม่ไม่ใช่สู้ปลานะครับ
แล้วคุณไปใส่ล็อกไว้เนี่ย
ครับ ครับ
สายระเบิดคันหัก
ใช่ครับ
เพราะว่านี่คือกำลังเบรกที่เราไม่รู้ว่ามีกำลังเบรกเท่าไหร่นะ ไม่ใช่แปดกิโลเก้ากิโลที่เราคุยนะ
ล็อก ผมว่าแทบจะว่าล็อกตายเลยครับ
แต่อันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนติดหิน
ติดหินครับ เพื่อช่วยให้นักตกปลาได้เวลาเรา ถ้าตก นักตกปลาติดหินเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือจะใส่ถุงมือพันแล้วก็ดึง
โอ้โหเสียวมาก เพราะว่า
อ่า หรือไม่ก็จะใช้ อ่า
สาย พี อี เนี่ยมันคมมาก
ใช่ครับ
ยิ่งถ้าเอามือไปพันแล้วดึงเนี่ยนะ อุ้ย น่ากลัวบาดมือบาดมาแล้วหลายคน
ใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เนี่ยจึงออกกลไกว่าเมื่อสับล็อกตัวนี้แล้ว วิธีการก็คือสาวมันให้ตึงที่สุด
ให้ตึงใช่ครับ แล้วดึงตรงๆ
แล้วดึงตรงๆ
ดึงตรงๆ อย่า อย่าใช้คันงัดนะ อย่า อย่างัดคันเหมือนเราอัดปลาไม่ใช่
อ่าตั้งคันให้ตรง มันจะดิ่งก็ดิ่งตั้งคันให้ตรงไม่ใช้แล้วถอนขึ้น
ใช่ อ่า แล้วก็ดึงครับ ใช่ครับ
ถอนดึงเข้าหาตัวอ้าวเมื่อมันดึงเข้าดีกอเข้าไปอีก
อืม ใช่
ดึงเข้ามาอีก
ใช่ครับ
จนกว่าจะหลุดหินหรือสายขาด
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้คือวิธีการใช้ล็อก spool
ใช่ครับ ตัวนี้ก็ออก อ่า เพื่อช่วยนักตกปลาในด้านนี้
อืม แล้วเมื่อกี้ลองจับเล่นๆ ก็ค้นพบว่าอันนี้
ใช่ เป็นอีกระบบหนึ่งที่
เป็น auto lock cut
ครับ เป็นตัวพลัส
อ่า คือ auto lock cut เนี่ย หมายความว่าเราหมุน แล้วเข้าทำงาน
ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับระบบล็อก spool แล้วนะ เราปลดล็อก spool กลับมานะครับ อันนี้คือประโยชน์ก็คือ auto lock clutch เนี่ย มือ jigging จะเข้าใจดี
ใช่ครับ เพราะว่าเวลาเราปล่อยสายหย่อนลงไปปุ๊บเนี่ย แล้วเวลาเราจะสับเพื่อให้ทำงานเนี่ย
อืม
เราถ้าเป็นรอกเมื่อก่อนจะเป็นรอกเราที่เอารอกพวกรอกทะเลรอกทอลลิ่งมา
เราจะเอารอก trolling เล็กๆมาใช้
อ่ามาเล็กๆมาเนี่ยใช้ก็คือต้องเป็นเป็น manual ต้องใช้มือผลัก
พอ อ่าพอถึงเวลาปุ๊บมันถึงระดับที่ต้องการก็ผลักกลับขึ้นมาแล้ว
แล้วก็ต้อง อ่า อ่า
ค่อยจะทำงาน เพราะไม่งั้นกอไปมันก็ฟรี
ใช่ ใช่
แต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เป็นรอก jigging โดยสมบูรณ์
อ่า มันปล่อยปุ๊บก็พอถึงปุ๊บสับขึ้นมาเลยแล้วเราก็สร้าง action ได้เลย
อ่า
มันจะสะดวกง่ายรวดเร็วกว่า
สะดวกใช้แน่นอน
ครับ อืม
แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่อยากรู้ที่ต้องให้ช่างวิทย์มาดูตรงนี้ก็คือเครื่องเคลาภายใน
ครับเดี๋ยวผมมามามาลองดู
แข็งแรงสมบุกสมบันแค่ไหน
ใช่
อ่ะเราจะเลือกตัวไหนมา
เรามาดู อ่า
แกะกันดี
เดี๋ยวผมลองนี่ตัวนี้ดีกว่าตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวที่พี่จับเนี่ยแหละ
อ่า
อ่า
สิบ เอช
ใช่สิบเมตรใช่ไหมครับ
เอา สิบ เอช มาแกะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้หน้าที่นี้เป็นของช่างวิทย์ครับ
ได้ครับ
เปิดห้องเข้ามาข้างในแล้ว อืม
อืมนะครับ
ดูห้องเฟือง
เดี๋ยวเฟือง spool ก็น่าจะ
เรียบง่ายนะไม่
ใช่ครับถอดง่ายๆเลย
อืม
อ่านะครับ
อ๋อ นี่ dock นี่ dock ที่เห็นแล้ว
ใช่ครับ
dock ล็อก
อ่า
ล็อก spool กับตัวเฟืองนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เรียบร้อยเลย
ใช่ครับล็อกเพื่อเวลาเราสับล็อกก็ที่บอกว่าเป็นหัว
อืม
dock ก็คือเป็นหัวเหมือนนกกระจอกสับล็อกนะครับตัวนี้เพื่อล็อก spool
อืม สับ อืม
ไม่ให้ไหลออกไป
ก็หล่อลื่นก็ดี การการสนิมก็ดีเนี่ย ต้องทั่วถึงนะ เพราะมันเป็นของที่ใช้กับงานทะเล สีจระบีก็ผิดไปนะ
ครับ
ไม่ใช่จระบีขาวๆแบบที่เรารู้จัก อ่ะ ลองแกะดูห้องเครื่องครับ
ครับนี่
จะมีน็อตล็อกภายในห้องเครื่องอีกตัวอืม
อ่าอืม
ทีนี้ตรงนี้พอมาถึงขั้นนี้แล้ว
ลูกปืน
ระวังเลยนะครับ แถวแถวเนี้ย โดยเฉพาะไอ้สปริงอันเนี้ย
ครับ
สปริงสับคลัตช์เนี่ย อย่าไปให้มันหลุดเพราะใส่ยากมาก
ครับ มันจะมีส่วนที่กระเด็นหายได้ง่าย
หรือรอกทั้งตัวเนี่ยไอเนี่ยใส่ยากสุดเพราะแข็ง
ครับ
แข็งมากจริงๆนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามี ลูกปืนละสองชิ้นนะครับ มีหนึ่งลูกปืนวันเวย์ตรง คอแกนมือหมุน แล้วก็มีลูกปืนหล่อลื่นอยู่ตรง แกนพีเนียน
ครับ
นะครับ เพื่อที่จะมารับกับช่วงนี้ตัวบน
ใช่ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าที่ความพิเศษที่บอกว่าเป็น แม็กซิล เนี่ย มันจะมี แม็กซิล อยู่จุดไหน
อืมตรงไหนบ้างช่างวิทย์
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมเอาปืนนี้ออกมาก่อน
อืม มีลูกปืนรับตรงคอข้างบนอีก
อ่าตรงคอที่เมื่อกี้นะฮะ
อ่า คอแกนลูกปืน
อ่า แต่ที่เป็น แม็กซิล จริงๆนะคือจุดนี้ครับ
อืม เข็มต้องชี้สักนิดนึง
นะฮะ จุดนี้ฮะ จุดนี้คือเป็นลูกปืน แบริ่ง แม็กซิล นะครับนะฮะ
อืม
จุดนี้ฮะ เนี่ยเนี่ย
ซึ่ง
ลูกเนี้ย
ลูกปืน แบริ่ง แม็กซิล นะขอบอกไว้เลยว่า
ครับ
อย่าไปยุ่งกับมัน
ครับ
คำว่าอย่ายุ่งเนี่ยแม้กระทั่งจะเอาเหล็กเอาเหล็กไปจี้มันเนี่ยไม่ได้
ครับ
เพราะว่าลูกปืนแม็กซิลที่สำคัญที่สุดก็คือ แม็กออยล์
ใช่ครับ
น้ำมัน ที่ไวกับแม่เหล็กมากๆ ทีนี้เนี่ย ที่ผมบอกว่าอย่าไปยุ่งอย่าไปอะไรมันเนี่ย คือถ้าเราเอาเหล็กอะไรไปแตะเนี่ย เหล็กมันจะแปรสภาพเป็นแม่เหล็กตาม
ใช่ ตามตัวความแรงแม่เหล็ก
ตามแรงแม่เหล็กที่ได้รับมา
ใช่ แล้วมันจะดึงน้ำมันออกมา
น้ำมันมันจะวิ่งตามมาหาไอ้เหล็กชิ้นนี้
ครับผม
แล้วมันจะทำให้น้ำมันขาด พอน้ำมันขาดแล้วมันก็
รั่วครับ
รั่วฮะ
เป็นเหมือนมัน มันเหมือนกับน้ำมันที่มันไม่เต็ม แล้วมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้รั่วออกมา
อืม ทีนี้ฝุ่นเฟินอะไรมันก็จะไม่กันน้ำเนื้อมันก็จะไม่กัน
ครับ จะทำให้เสีย
แล้วที่สำคัญย้ำอีกครั้งแม็กซิลอย่าไปหยอด อย่าไปเติม อย่าไปอะไรกับมัน
น้ำมันนี่ห้ามเลยนะครับห้ามหยอด
อืม
บางคนเห็นนักตกปลาบางท่าน
โอ้โหหยอดจังเลย
เอ่ออ่า เป็นน้ำมันฉีดเข้าไปหรืออะไรเงี้ย เอ่อ ผมแนะนำว่า ไม่ควรครับ เพราะถ้าเกิดมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปในตัวลูกปืน
มันจะทำให้ความเป็นแม็กซิลเนี่ยมันเสื่อมสภาพ
ใช่ครับ เพราะน้ำมันบางชนิดมันมีเป็นพวกตัวล้างนะครับพี่วิทย์
อืม
คือเขาบอกมาเลยทางญี่ปุ่นตอนนี้เขามาบอกเลยว่า Bearing Max Seal เนี่ยห้ามเลย
อืม
ไม่ต้องทำอะไรหยอดน้ำมันไม่ต้องอะไร คือ ไม่ต้องยุ่งกับมันนะฮะ คือเวลานักตกปลาบางท่านเวลาเป็นห่วงว่าเวลาลงทะเลแล้วจะอาจจะมีการ
อืม กลัวจะไม่พอบ้างอะไรบ้างไม่ต้องไปเติม
เอ่อกลัวจะอะไรเงี้ยก็ ใช่ครับ ไปเติมมันก็ทำให้
แม็กออยล์เนี่ยมันจะเสื่อมสภาพ
ครับ
แล้วพอมันเสื่อมสภาพการป้องกันมันก็จะตกต่ำ
ครับ
อ่ะ ช่างวิทย์
ถ้ามีปัญหายังไงก็ส่งกลับมาครับใช่ครับ
ส่งกลับมาที่นี่อืม
โอเค นี่เราก็ได้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นจุด นี่เรามาดูเรื่องเฟืองบ้าง นี่นี่
อืม
นี่ นี่ นี่ที่ผมให้เฟือง
โอ้โห ช่างวิทย์
นี่ เดี๋ยวผมให้ดูเฟือง
ดู ดูขอบเขตของจานเบรกมันสิ
อ่านี่ นี่ดูตัวเฟืองครับ นี่ตัวเฟือง
เฮ้ย ไอ้แปดกิโลเก้ากิโลนี่ผม
ครับ
ไม่แปลกใจเลยนะ
ครับ เดี๋ยวนี้เราจะดูห้อง เดี๋ยวดูห้องเบรกที
นี่โตกว่าเหรียญสิบอีกเยอะเลยนะ
ครับ อ่า ตัวเบรก
อืม เปิดห้องเบรกออกมา โอ้โห ผ้าเบรกหลายชั้นอีกต่างหาก
ครับเป็นผ้าเบรกหลายชั้น
เป็นมัลติดิสเบรก
ครับ
แล้วโอ้ย เป็นผ้าคาร์บอน คือเป็นใยคาร์บอนนะครับ แล้วก็ มีสารหล่อลื่น
ครับ
อันนี้ก็สำคัญนะช่างวิทย์
อันนี้สำคัญครับ ตอนนี้ตอนนี้ทาง Daiwa เองได้พัฒนาเรื่องระบบ เบรกนะครับ ให้เรียบเนียน smooth
อืม
ก็คือจุด
การหล่อลื่นผ้าเบรก
หัวใจของเขาคือตอนนี้นะครับ มันจะเป็นตัวผ้าเบรกแล้วก็ตัวที่เป็น
มีสารหล่อลื่นเคลือบมาถ้ามันไม่มีอาการสะดุดเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ บางที เราแกะออกมาแล้วเนี่ย เราไม่มีสารหล่อลื่น
เนี่ยเราเห็นที่เราเห็นเนี่ยรอบๆเนี่ยคือเป็นพวกสารหล่อลื่นบางคนคิดว่าเป็นไอ้จระบีอะไรก็ได้
ตัวนี้เนี่ย
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่
มันมีเฉพาะที่เป็นเบอร์ของเขาโดยเฉพาะ
คือมันมีค่าเขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์การเกาะยึด ค่าสัมประสิทธิ์ความหนืด นะครับ ซึ่ง เราไม่สามารถจะหาตัวไหน ทดแทนมันได้นะครับ เดี๋ยวพอใช้ไปเนี่ย มันจะสะดุด แต่ถ้า คุณใช้แล้วเบรกมีอาการเขย่าสะดุดส่งกลับมา ทางนี้ทำให้ได้นะครับ
ใช่ครับโอเค
อ่า
ทีนี้ นี่ผมให้ดูนิดนึงเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแล้ว
อืม
ว่ามันแปลกๆคือ นี่
โอ้ โอ้
นี่ฮะ
มีแต๊กแต๊กด้วย
อ่าที่อ่านี่ให้ดูใกล้ๆอีกที
นี่ที่เราเห็นเป็นฟันฟันอย่างนี้เนี่ย
เนี่ยที่เห็นเป็นฟัน
นี่คือแผ่น ที่เวลาปลาลากแล้วเกิด
ใช่ครับ
ติ๊ก
เสียง คือถ้าเป็นอย่างอย่างถ้าบางท่านอาจจะเคยเห็นเรเรียวกะ
อืม
เมจิกเนี่ยเขาจะอยู่ด้านขอบนี้
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นตัว Saltiga เนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นแผ่น
อืม
แผ่นอย่างนี้ จะต่างกันไปแล้วก็จะมากระแทกกับตัวนี้ฮะ
อ่า
เนี่ยตัวนี้
เนี่ยแล้วมันจะสร้างเสียงติ๊ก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 ตอนปลาลากออก
ใช่เวลาปลาลากออก ครับ
โอ้เร้าใจครับ
ครับเวลาปลาลากออก
นะ <laughs> แบบ เราคนสู้ปลานี่เราก็โอ้โหมันติ๊กทีติ๊กทีนี่ เร้าใจครับ
อืม
อืม ก็ถือว่าแผ่นตัวนี้ก็มีความเป็นสปริงด้วยนะ
ครับใช่ครับแล้วห้องเบรกตัวนี้มีแผ่นที่จะดีดกับตัวนี้
อืม เห็นละ
แล้วที่ผมเห็นอีกอันหนึ่งก็คือเฟืองเนี่ยครับ ผมว่ามันมัน
ร่องลึก
ใช่ร่องลึกแล้วก็
มีสันหนา
ครับความหนาของเฟืองนี่โอ้
อ่ะดูที่ตัวฟันของเมนเกียร์กันหน่อยครับ
นี่ฟัน ดูว่ามันหนาไหม
สันหลังหนาร่องลึก
อืม
แล้วก็ดูที่ตัวพีเนียนสิ
ครับ
พีเนียนเองก็ แข็งแรงมาก
ครับนี่
ไม่สงไม่ได้สงสัยเลยว่าที่เขียนว่ารับได้แปดกิโลเก้ากิโลนี่ ด้วยความลึกความหนาการถ่ายกำลัง แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย ระบบการ cutting เกียร์เนี่ยนะครับ นะ มันเป็นดิจิตอล การสัมผัสพื้นที่ของเกียร์กับเกียร์ระหว่าง main gear กับ pinion มันสัมผัสแนบ ชิดไปกว่าเดิมค่า tolerance หรือค่าค่าความห่างเนี่ย มัน ชิดมาก แล้วไอ้ด้วยประการเนี้ยทำให้การส่งถ่ายกำลังมัน smooth มากการส่งถ่ายกำลังดีมาก นี่ถือว่าใหญ่มากเลยนะช่างวิทย์
ใช่ครับใหญ่ครับ
เทียบกับรอกรุ่นเก่าๆแล้วนี่แตกต่างมากนะ
โอ้ผ้าเบรกรุ่นตัวเก่ารอกผ้าเบรก เล็กขนาดเล็กแต่อันนี้คือผ้าเบรก
เต็มหน้า
อยู่เต็มหน้าเกือบจะเต็มใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทเยอะครับ
เยอะเยอะมากเลย
ครับ
อืม
แล้วก็ ด้วย
อืม
ตัวกลไกภายในอาจจะเรามาดูตรงนี้นิดนึงอ่า
อืม
ตอนนี้ตัวที่เป็น ชุดก็จะมีอีกอย่างคือชุด
ชุดอ่าด็อก
ชุดหัวดอกเป็นหัวนกกระจอก
โอ้โหนี่เพิ่มความแข็งแรงเข้าไปอีกเยอะ
มาเพิ่มความแรงคือเป็นเหมือนระบบ
ช่วยช่วยของลูกปืนวันเว
ช่วยของปืนวันเวครับ
คือกำลังเบรกมันสูงใช่ไหมครับแปดกิโลเก้ากิโลเนี่ย
วันเว
ไม่ใช่ว่าลูกปืนวันเวเอาไม่อยู่นะแต่ถ้ากรณีที่วันเว มันมีปัญหาด็อกตัวนี้จะทำหน้าที่
ครับตัวด็อกจะเป็นตัวทำหน้าที่ช่วย
ปะทะเอาไว้เลยครับ
ครับ แล้วมันมันมันกลางมานิดนึงเวลาใช้งานปุ๊บเวลาเกิดมันมีแรงที่ anti ทับไม่ไหวมันก็จะถอยมันก็จะเข้าไปล็อกตามซี่ฟันตรงนี้
อืม
ครับ
ก็
อ่า
แข็งแรงจริงๆนะรอกตัวนี้
ครับใช่ครับเป็น
อ่ะทีนี้แม็กซิลมันทำหน้าที่ตรงไหน
ครับ แม็กซิลเนี่ยก็คือแบริ่งแม็กซิลจะมีอยู่สองจุดที่คอยจะช่วย
อืม
ในการหล่อลื่นของตัวเฟืองนะครับ
อืม
ครับก็จะมีจุดนี้คือแบริ่งแม็กซิลตรงจุดนี้ก็คือจะ ประคองอยู่ตรงด้านนี้ของหัว pinion
ส่วนที่อยู่กับฝา
ใช่ครับ
ไปจับกับด้านเล็กของพีเนียน
ใช่ครับตรงด้านนี้นะครับส่วนที่ตรงนี้
อืม นี้อยู่ที่ setting plate ตัวนี้เรียกว่า setting plate
setting อ่าใช่ครับมันจะมีอยู่ด้านใต้เนี้ยอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับแต่ว่าอยู่ในห้องตรงนี้นะครับจะประคองอยู่ตรงด้านล่างท้ายนี้
อยู่ในห้อง อืม ก็เรียกว่าพีเนียนเนี่ยรับสองตัวเลยทั้งบนทั้งล่าง
ใช่ ใช่
เมื่อรับทั้งบนทั้งล่างแปลว่าความนิ่งของพีเนียนเนี่ยนิ่งมาก
ใช่ครับ
มันนิ่งที่พีเนียนมันก็จะนิ่งไปที่ spool
ใช่ครับ
อืม
และสองจุดเนี้ยที่เป็นจุดที่รับแรงและน้ำหรือที่ฝุ่นเข้ามาได้
น้ำมันก็คอยจะเข้าไปตรงเนี้ย
ใช่จะเข้าสองจุดนี้เป็นหลักนะครับก็จะเขาก็จะทำมาให้เพื่อกันตรงจุดนี้โดยเฉพาะ
อืมยอดเยี่ยม
อ่า ครับก็เราเห็นแล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเน้นย้ำอีกครั้งว่าลูกปืนแบริ่งแม็กซิลไม่ต้องแม็กซิลเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย
อย่าไปยุ่งอะไรกับมันเลย
แม็กซิลนี่เขาบอกเลยว่าห้ามก็คือไม่ต้องไป
อย่าไปหยอดอย่าไปเติมแล้วก็อย่าเอาเหล็กไปใกล้ๆมัน
ใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม อ่ะทีนี้
อ่า
คิดว่าคงรายละเอียดไม่น่าจะมีอะไรเยอะไปกว่านี้
ก็ ครับ ครับก็ถ้ามันก็ไม่มีอะไรที่จะ เราจะดูก็
ระบบระบบคลัตช์ใต้นี้ใต้จานนี้มันจะมีปุ่มเตะคลัตช์
อ่าระบบ คัดก็จะอ่า ใช่ครับเป็นจุดเตะคัดก็คือตรงจุดนี้
เหมือนเดิมครับเมื่อแกะมาถึงนี่แล้วเห็นเครื่องในแล้วสบายอกสบายใจแล้วประกอบ
ครับ
อ่ะแล้วก็ถึงบทสรุปหลังจากที่ แกะดูเครื่องเคลาจนกระทั่งประกอบกลับมาเป็นตัวแล้ว
ครับเป็นไงเฮบิ๊กว่าไง
ในความรู้สึกผมก็ถือว่ามันเป็นรอก jigging ในระดับเบรกแปดกิโลเก้ากิโลที่สมเนื้อสมตัว
ใช่ครับ ใช่ครับมีอะไร
แล้วก็
ให้เราเห็นได้มีรูปร่างที่มันเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ
มี เป็นเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่ทางไดว่าเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะมาก แล้วก็
ใช่ครับ
ทุกชิ้นมีเหตุมีผล
ครับ
นะครับ ก็ เอาเป็นว่า Saltiga ทั้ง สิบ สิบ เอช สิบห้า และ สิบห้า เอช ถือเป็นรอกที่ เหมาะสมกับการใช้งานบ้านเราอย่างที่สุด
ครับ
แล้วก็ก่อนจะจากไปครับสำหรับมุม Dr Reel วันนี้ผมมีสองตัวนี้อยู่ข้างๆ ที่เพิ่งเอาเข้ามาใหม่
ใช่ตัวนี้
อันนี้ก็คือ Spinning Left Rod นะครับ เป็นสีพิเศษที่มีเฉพาะ Daiwa by rapala
ครับ
กับ
ทาทูล่าครับ
ทาทูล่าที่มีอ่าอันนี้ก็เป็นทาทูล่าดำแดง
ใช่ครับตัวนี้เป็นสีพิเศษที่มีเฉพาะของทาง
อัน
rapala
rapala เท่านั้น
ครับ
นะก็ฝากเอาไว้ครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้ากับ Dr Reel สำหรับวันนี้ผมกับ Dr Reel ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
ครับ
สดใหม่จริงๆนะครับกับ Saltiga สิบ Saltiga สิบห้า วันนี้แกะ สิบ เอช ไปแล้วนะครับ ดูแล้วยืนยันคำเดียวว่าน่าใช้จริงๆ